วัดนี้ก็ <coughs> เป็นวัดที่องค์หลวงตา <coughs> หลวงตามหาบัวท่าน <coughs> เมตตาก่อตั้ง ในสมัยที่ท่านกำลังก่อตั้ง <coughs> หลายอย่างในวัด ก็เป็นช่วงที่ได้มีโอกาสได้มาอยู่ เคยส่งพวกข้าวสารอาหารแห้ง <coughs> อะไรต่ออะไรจากที่วัดใหญ่วัดป่าบ้านตาดคือวัดใหญ่ <coughs> อยู่ห่างจากนี่ก็ ถ้าตัดตรงนี่ก็ประมาณไม่เกิน3 กิโลเมตรถ้าตัดตรง ที่จะระยะทางไปตามถนนก็จะอ้อมไปอ้อมมา ตัดตรงนี่อาจจะไม่ ดีไม่ดีไม่ถึง3อาจจะ2 กิโลกว่าๆก็ได้ ตัดตรง ก็ในช่วงที่กำลังสร้างก็นี้ก็ได้มีโอกาสได้ ส่ง พระที่เป็นเวรก็จะมีส่วนได้ส่ง พวก <coughs> อาหารต่างๆอาหารแห้งอาหารสดมา สนับสนุนที่วัดเพราะว่ามีคนงาน จนกระทั่งเป็นวัดเป็นวาก็ไม่ได้คาดว่าจะได้ <coughs> มาอยู่ที่นี่ก็ <coughs> นำข้อปฏิบัติขององค์หลวงตา ท่าน <coughs> มาใช้ปฏิบัติ <coughs> ในหมู่สงฆ์พวกเรา <coughs> หลวงตาในท่านเน้น งานหลักของพระก็คือท่านเน้นการเดินจงกรม นั่งสมาธิภาวนา นี่ท่านถือว่าเป็นหัวใจ งานอย่างอื่นให้ถือเป็นรองลงไป งานหลักก็คืองานด้านจิตภาวนา <coughs> แม้กระทั่งไม่ได้เดินไม่ได้นั่ง อย่างทำข้อวัดปัดตาด การล้างบาตร <coughs> การเดินวิน ทำหน้าที่การงานอะไรที่เป็นข้อวัดปฏิบัติเพื่อรักษาวัดวาเรา ท่านก็ถือหลักให้ภาวนารักษาจิตรักษาใจตลอด เรียกว่าให้เป็นผู้สติ อยู่ในทุกการเคลื่อนไหวไปมา มีสติอยู่กับการงานเหล่านั้น <coughs> หรืออยู่กับจิต <coughs> ไม่ให้พรากจากสติ เพราะว่า <coughs> การที่เราเผลอสติมันเป็นจุดอ่อน จะมี <coughs> อารมณ์ประเภทต่างเกิดขึ้นมาจากความเผลอ พอเราเผลอไป ต่างที่เรา <coughs> ไปถึงเรื่องนั้นคิดไปถึงเรื่องนี้สิ่งเหล่านี้แหละมันเล่นงาน <coughs> ให้จิตใจเรา <coughs> ไม่สงบ นะไม่สงบ ทำให้เราเกิดความเศร้าหมองก็ได้ เกิดความร้อนรุ่มก็ได้ เกิดความเพลิดเพลินจนประมาท หลงลืมคิดว่าสิ่งนั้นดี สิ่งนั้นเป็นที่พอใจ พอเราวางใจกับสิ่งนั้นสิ่งนั้นก็ไม่สามารถจะเป็นที่พอใจแก่เราได้ตลอดไป เป็นสิ่งที่ ผ่าน มาหลอกล่อเรา เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้เรา รักษาสติตลอดไม่ปล่อยให้จิตของเราไปยึด ในอารมณ์ประเภทต่างๆว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วใช่แล้วถูกแล้ว หรือประเภทต่างๆที่ทำให้ ผ่านมานานแล้ว พอไประลึกนึกถึงก็พาให้เราเศร้าหมอง หม่นหมองในจิตในใจ พาให้เราไม่สบายใจ ร้อนใจทั้งที่เราอยู่ในที่ แห่งนี้ไม่ได้อยู่ในที่นั้นๆเหตุการณ์ผ่านไปก็พาให้ร้อนได้ เหตุการณ์ผ่านไปก็พาให้ รื่นเริงบันเทิงได้ พาให้ เราอยากเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ก็พาให้เราร้อน ความเพลิดเพลินก็ความพาให้เราร้อนรน <coughs> เพราะฉะนั้น ท่านจึงให้รักษาจิตรักษาใจ ถ้าไม่รักษาจิตรักษาใจแล้วก็จะถูกดึงไป สู่เรื่องราวต่างๆเยอะแยะหมด ไม่ได้อยู่กับปัจจุบันเลย ปัจจุบันกำลังทำอันนี้ทำสิ่งนี้กำลังเดิน จงกรมอยู่ใจไม่อยู่ใจไปอยู่กับสิ่งนั้น ท่านถึงเรียกว่าคนเรานี่มีแต่สิ่งที่เป็นมายา ไม่ได้มีของจริงเลย ของจริงที่อยู่กับเรา ในปัจจุบันเนี่ยเราไม่เคยได้ดูเลยเราไปดูแต่ของปลอมที่เป็นมายาที่ผ่าน สิ่งที่มีอยู่จริงในปัจจุบันจึงไม่อยู่จึงไม่เห็น ทั้งที่มีอยู่ก็ไม่เห็น ท่านจึงสอนให้เราเจริญสติรักษาสติให้ได้ ในทุกการเคลื่อนไหวไปมาเพื่อให้อยู่กับของจริง ของจริงที่เกิดขึ้นมาเฉพาะหน้า คิดอะไร ปรุงไปถึงเรื่องอะไรมีสติ รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอด <coughs> ถ้ามีสติ ปัญญาก็จะพอเป็นไปปัญญาพอจะเกิดได้ด้วยความมีสติ ถ้าไม่มีสติปัญญาเกิดได้ยากปัญญาก็จะเกิดได้จากการแค่เคยได้ยินได้ฟังแล้วก็เอามาพินิจพิจารณาแต่ยังไม่ใช่เป็นปัญญาที่เกิดจากความมีสติ ที่รู้เท่าทันใน เรื่องราวที่เกิดขึ้นมา <coughs> ทุกข์ที่เกิดขึ้นเป็นปัจจุบันก็ไม่รู้ ท่านที่ให้ท่าน ให้กำหนดดูรู้ทุกข์ในปัจจุบัน เมื่อพอรู้ทุกข์แล้วจะพอรู้เหตุแห่งทุกข์ได้ว่ามันมาตรงไหนมันออกมาอย่างไรมันมีลวดลายอย่างไร มีขั้นมีตอนอย่างไรที่พาให้เราในทุกข์ขึ้นมา เราก็อยู่ตรงนี้ทำไมเราจึงทุกข์ในเหตุการณ์นั้นๆในสิ่งที่เราคาด ยังไม่เกิดขึ้นแต่มันเป็นความกังวลวิตกขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไปได้หมด เราก็พอจะรู้เหตุแห่งเรื่องราวว่ามันเกิดขึ้นในขณะใด เนี่ยถ้าเรามีสติเราจะรู้แล้วเราก็จะพอมีปัญญาที่จะแก้ไข ไม่หลงไหลไปตาม ความเรื่องราวเหล่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ผู้ที่ท่านเข้ามาเดินจงกรมนั่ง สมาธิภาวนาก็เพื่อให้เป็นผู้มีสติรู้กับปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเดินก็เดินอยู่กับปัจจุบันนั่งก็นั่งอยู่กับปัจจุบัน แม้ทำหน้าที่การงานต่างๆก็การเป็นการทำหน้าที่การงานที่อยู่กับปัจจุบันตลอด นั่นไม่พลั้งไม่เผลอไม่ปล่อยจิตปล่อยใจออกไปล่องลอยเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องมายา <coughs> เพราะฉะนั้นเมื่อมีสติอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่กับจิตกับใจตลอดจะรู้จักตัวเองมากขึ้น คนเรารู้จักตัวเองน้อยมากเพราะว่าสติไม่อยู่กับตัว ถ้ารู้ตัวเอง ถ้ามีสติอยู่กับตัวจะรู้จักตัวเองมากขึ้นว่าวันนี้คืนนี้เดี๋ยวนี้คิดถึงเรื่องอะไร ทำไมเรื่องเหล่านี้จึงมีผลต่อใจเราขนาดนี้เนี่ยเราจะเห็นตัว เราจะได้มีโอกาสที่จะ วิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ ว่าตัวเราเป็นอย่างไร พฤติกรรมของเราที่ออกมาเป็นอย่างไรอ๋อออกมาจากพฤติจิตแบบนี้ นะ เนี่ยการลักษณะของจิตใจเราที่ไปคิด ชอบปรุงแบบนั้นชอบหาเรื่องหาราวมาใส่แบบนั้นเราจะรู้จัก แล้วเราก็จะสามารถที่จะ สำรวมระวัง มันจะทำให้เกิดปัญญามากขึ้นมากขึ้น เรารู้จุดอ่อนเรา เราก็รู้ทางแก้ เรารู้จุดแข็งเราเราก็รู้ทางที่จะทำให้เจริญยิ่งขึ้น นี่แหละท่านจึงสอนให้เราเรียกว่าทำให้มากเจริญให้มากแต่ภาษาบาลีท่านเรียกภาวิตาบหุลีกตา ทำให้มากเจริญให้มากเนี่ยทำให้มากเจริญให้มากคืออะไรเจริญสติ เจริญสติมีสติจะรู้จักตัวเองปัญญาก็เกิดขึ้นมาตาม ที่จะรู้เท่าทันว่าเราควรไปยึดสิ่งนั้น เราควรจะไปหมายเอาสิ่งนี้เราควรจะพอใจในสิ่งนั้น มากน้อยเพียงใดเมื่อเราพอใจเมื่อเรายึดถือ ภูมิอกภูมิใจดีอกดีใจมันสร้างความทุกข์ให้เราหรือสร้างความสุขให้เราอย่างแท้จริง เนี่ยเราจะพอที่จะเห็นเหตุ แห่งเรื่องราวต่างๆถ้าเราไม่มีสติสิ่งเหล่านี้จะไม่รู้ได้เลยจะไม่รู้เลย ว่าอะไรคือ เหตุที่ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาในจิตในใจของเรา เมื่อเรารู้ เมื่อเรามีสติเมื่อเรามีปัญญาที่จะรู้เท่าทันเรื่องราวต่างๆในที่สุด เรื่องจะมากขนาดไหนก็ช่างมันก็ไม่มีผลกับจิตใจเรา ก็กลายเป็นเรื่องที่อยู่แต่เพียงภายนอกแต่ไม่สามารถสร้างความร้อนรนสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นในใจของเราเพราะฉะนั้นเรื่องมีอยู่ตลอดนะไม่มีใครไม่มีเรื่อง ชีวิตของคนเราเป็นชีวิตที่ต้องมีเรื่องราวมากมายที่ผ่านทางหูตาตาหูจมูกลิ้นกาย ใจนะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดเรื่องเกิดราวมาได้ตลอด เราเหล่านั้นจึงเป็นเรื่องราวที่ไม่เข้า ได้ เนี่ยถ้าสามารถแยกออกจากกันได้ เป็นภาษาธรรมะก็เรียกว่าแยกธาตุแยกขันธ์แยกธาตุแยกขันธ์เพราะเรื่องราวมันเกิดกับธาตุกับขันธ์นั่นแหละเรื่องราวก็เกิดขึ้นกับบุคคลเราเขา คือธาตุขันธ์เพราะงั้นแต่ธาตุขันธ์ธาตุสี่ขันธ์ห้านั่นแหละก็คือธาตุสี่ขันธ์ห้าคือคนนั้นคนนี้เราเขาเนี่ยล้วนแต่เป็นธาตุสี่เพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมากขนาดไหนก็ตามเมื่อเราได้พิจารณาแยกแยะจนกระทั่งไม่ถือเอาความเป็นเราเป็นเขาเข้ามาปะปนในใจเพราะฉะนั้นเรื่องมันก็จะอยู่เพียงภายนอกเราก็เป็นการแก้ปัญหาเรื่องราวนั้นๆด้วยอย่างมีประสิทธิภาพเพราะไม่ได้มีความรักโลภโกรธหลงเข้าไปแก้เรื่องราวแต่เป็นการแก้โดยธรรมนะเป็นการแก้โดยธรรม ที่ไม่เอาความมีความอยากมีอยากได้อยากมาปะปนในเรื่องราวเหล่านั้นเพราะนั้นเรื่องราวเหล่านั้นจะแก้ได้อย่าง มีประสิทธิภาพสูงสุดเลยว่างั้นเถอะเมื่อแก้ปัญหาได้แล้ว เรื่องเราจะหนักขนาดไหนก็จะพอผ่านไปผ่านไปนี่แหละที่หลวงตาท่าน ออกมาแก้ปัญหา การปกครองในวัดในวาในการช่วยเหลือสังคม ตลอดจนประเทศชาติบ้านเมืองท่านแก้ด้วยความไม่มีกิเลสไม่มีกิเลสก็คือไม่มีความเป็นเขาเป็นเราไม่มีความอยากได้อยากมีอยากเป็นจะแก้ได้ดียิ่งกว่า แต่ถ้าเกิดยังมีอยู่เรายังมีกิเลสอยู่ล่ะทำยังไงก็ต้องเจริญสติให้มากเจริญสติเจริญปัญญาให้มากจะรู้เท่าทันอารมณ์ต่างๆจะไม่ตกเป็นเครื่องมือจะไม่ตกเป็นผู้ถูกอารมณ์ฉุดลากมาตรงนั้นเถอะเนี่ยที่จะลากไปในทางรักโลภโกรธหลงหรือความกลัวนะจะไม่มีเนี่ยจะเป็นผู้ปราศจากอคติทั้งสี่ได้เพราะว่าจิตใจมีความสงบระงับมีความ อะไร <coughs> มีความที่ว่าเหนืออารมณ์นะไม่อยู่ภายใต้อารมณ์ ในการที่เราเจริญสติเจริญปัญญาจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับทุกหน้าที่การงาน สำหรับ <coughs> ทุกชีวิตเลยทีเดียว แต่ถ้าเป็นผู้ที่เข้าอกเข้าใจชีวิตแล้วก็ไม่เห็นได้จะดีเลิศไปยิ่งกว่าการประพฤติปฏิบัติให้จนเหนืออารมณ์ได้ถึงที่สุดนะเพราะว่าการที่เรายังอยู่ในเรื่องของโลกก็จะต้องเต็มไปด้วยความ ว้าวุ่นขุ่นมัวเต็มไปด้วยเรื่องราวต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นพระยสะนะตั้งแต่สมัยพุทธกาลท่านเป็นลูกเศรษฐีเป็นผู้มีกิจการ เป็นผู้มีบริษัทบริวารลูกน้องคนงานมากมายที่ท่านจะต้องบริหารจัดการช่วยพ่อช่วยแม่ <coughs> ท่านจึงไม่เห็นสิ่งใดทั้งที่ท่านมีพร้อมหมดมีพร้อมหมดแต่ท่านยังเห็นว่า โลกนี้ ขัดข้องจริงหนอวุ่นวายจริงหนอเพราะท่านพิจารณาเห็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นพอเห็นแล้ว เนี่ยยากที่จะไม่เอาเรื่องนั้นเข้า มาคิดเข้ามาอ่านเข้ามาจัดการความวุ่นวายจากภายนอกมันจึงวุ่นวายเข้ามาภายในเพราะท่านยังแยกออกไม่ได้ยังไม่มีสติยังไม่มีปัญญาเพราะยังไม่เจอพระพุทธเจ้า นี่พอเดินไปก็พร่ำบ่นไป ขัดข้องจริงหนอวุ่นวายจริงหนอ จริงวุ่นวายหนอขัดข้องหนอเหมือนกันเถอะพระพุทธเจ้าได้ยินพระพุทธเจ้าก็เลยบอกที่นี่ไม่วุ่นวายไม่ขัดข้องเนี่ยท่านเลย เบี้ยเลยว่างั้นเถอะเอ๊ะมีด้วยเหรอ มีที่ที่จะไม่วุ่นวายที่จะไม่ขัดข้องด้วยเหรอนี่แหละพระพุทธเจ้าจึงสอนก็คือสอนให้แยกความวุ่นวายออกไปจากใจว่างั้นแต่ให้มันเป็นความวุ่นวายอยู่แต่เพียงภายนอกความวุ่นวายไม่สามารถหลีกเล่นได้หรอกยังไงก็วุ่น นะเพราะมีตาหูจมูกลิ้นกายที่จะรับรู้ความวุ่นวายแต่ใจต่างหากที่จะสามารถแยกแยะความวุ่นวายออกจากใจได้ อันนี้แหละ ที่ท่านสอนให้เราประพฤติปฏิบัติทั้งหมดทั้งสิ้นก็เพื่อที่จะสอนให้เราแยกแยะความวุ่นวายออกจากใจแยกแยะอารมณ์ที่ถูกกิเลสฉุดลากออกจากใจนี่แหละเมื่อใจเป็นผู้ที่ปราศจากอารมณ์ปราศจากกิเลสก็กลายเป็นผู้มีธรรมขึ้นมาเนี่ยที่เรียกว่าธรรมเหนือโลกก็คือธรรมเหนือกิเลสเนี่ยธรรมเหนืออารมณ์ธรรมเหนือความวุ่นวาย เนี่ยเพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับพวกเราทุกคนไม่ใช่แต่เพียงว่า เราไม่ได้เป็นนักบวชเมื่อเป็นนักบวชก็ไม่แล้วเราวุ่นวายไหมเราทุกข์ไหมความทุกข์เหล่านี้เราพอใจไหมถ้าเราพอใจก็แสดงว่าเรายังพอใจในความทุกข์แต่ถ้าเราไม่พอใจแม้เป็นฆราวาสเราก็ไม่พอใจก็แสดงว่าเราต้องการเข้าสู่ความเป็นผู้สงบ ผู้เป็นนักบวชไม่ได้สงบจริงนะ นักบวชเป็นเพียงพยายามที่จะสงบจากภายนอกซะก่อนเพราะภายในมันสงบยากก็เลยต้อง ขัดเกลา พยายามกินน้อยนอนน้อย พูดน้อยนี่ภาวะแบบนี้นักบวชทำได้เพราะว่าบวชมาแล้วเห็นไหมสภาพท่านส่งเสริมให้อยู่คนเดียวเมื่ออยู่คนเดียวก็ไม่ได้ไปพูดกับใครเนี่ยไม่ได้ติดต่อกับใครเพราะฉะนั้นก็พูดได้น้อยพูดได้น้อยความวุ่นวายก็น้อยความขัดข้องก็น้อยเนี่ยฉันก็เพียงมื้อเดียวไม่ต้องไปเหนื่อยยากเดี๋ยวมื้อที่สองเดี๋ยวมื้อที่สามเดี๋ยวมื้อที่สี่เดี๋ยวเที่ยงคืนก็ยังมีอีกมื้อหนึ่ง <laughs> นั่นแหละไม่มีเนี่ยเพราะฉะนั้นการเป็นผู้กินน้อยนอนน้อยพูดน้อยเพื่อที่จะได้เจริญสติ ปฏิบัติให้มากจึงเหมาะสำหรับภาวะของความเป็นนักบวชเพราะท่านช่วยกรองให้เนี่ยท่านพระพุทธท่านสร้าง เพศภาวะนี้ขึ้นมาเพื่อจะได้ช่วยคัดกรองจะได้มีเวลามากที่สุดในชีวิตจะได้การปฏิบัติเนี่ยเป็นงานที่ยากนะยากเนี่ยมันเป็นงานที่ยากที่สุดในโลกยังไม่มีงานใดที่จะยากเท่านี้เพราะเป็นสิ่งที่ต้องฝืนตลอดอย่างเรื่องอย่างอื่นเรายังทำยังมีความพอใจเข้ามาแฝงทำไมถึงเรียนสาขานี้เพราะชอบนะยังมีความชอบเข้ามาแฝงทำไมถึงได้ไปเล่นกีฬาแบบนี้เล่นดนตรีแบบนี้ทำไมถึงได้ไปฝึกอาชีพงานอดิเรกแบบนี้เพราะชอบมาแต่พอเรื่องบวชปั๊บไม่ชอบ <laughs> มันต้องฝืนงั้นจะมาด้วยความชอบเนี่ยไม่ได้นะต้องฝืนตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่างั้นเถอะนะเพราะว่าแต่ทำไมถึงฝืนนะทำไมถึงพอใจที่จะฝืน นะต้องมานะไม่ชอบแต่ต้องสร้างให้เป็นฉันทะขึ้นมาฉันทะนี่เหนือความชอบนะให้เกิดความพึงพอใจด้วยเหตุด้วยผลเพราะว่าทำแบบนี้แล้วจะดีนะพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลเมื่อทำแบบนี้แล้วจะดีเมื่อยอมฉันน้อยแล้วจะดีเมื่อยอมนอนน้อยแล้วจะดีเมื่อยอมที่จะเดินจงกรมให้มากแล้วจะดีเพราะว่าสติของเราดีขึ้นทุกวันทุกวันสติดีขึ้นทำให้รู้เลย ตาก็ สติรู้พร้อมเลยว่าโอ้กระทบแล้วกำลังจะเกิดเรื่อง เห็นแต่ว่าเฮ้ยทำไมไม่ชอบเลยนะมันไปอย่างนั้นแล้วเห็นแล้วอุ้ยชอบมากชอบมากทำยังไงดีถ้ามีโอกาสได้พูดก็ดีถ้ามีโอกาสอย่างนั้นอย่างนี้ก็ดีฮะก็สร้างเรื่องอีกว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นการเห็นจึงนำมาซึ่งทุกข์การได้ยินจึงนำมาซึ่งทุกข์ <laughs> เป็นทุกข์ที่ตามมา ที่จะมีสุขสุขนี่เหมือนเหยื่อล่อพอคาบเหยื่อปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าเบ็ดเกี่ยวปากอะไรนะเห็นไหมเพราะฉะนั้น สิ่งที่ล่อให้เป็นความสุขก็ตามมาด้วยทุกข์ตามหลังอีกเขาก็เอาไปต้มกินยำกินกิเลสก็เอาไปต้มกินยำกินกลายเป็นความทุกข์ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะรักทุกข์เพราะชอบทุกข์เพราะหลงเห็นไหมในที่สุดก็ทุกข์ตามมา ยิ่งชอบมากเท่าไหร่ยิ่งทุกข์มากจากสิ่งที่ชอบมากเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนว่าอย่าประมาทนะอย่าเพลิดเพลินเมื่อมีสิ่งที่ชอบอย่าไปเพลิดเพลินมันจะนำความทุกข์ตามหลังเมื่อมีสิ่งที่ไม่ชอบอันนั้นทุกข์อยู่แล้วให้กำหนดรู้ไว้เพื่อจะได้เข้าเท่าทันว่าทำไมเราถึงไม่ชอบความไม่ชอบจริงๆมันคือตรงไหนมันมาจากใจเราที่ให้ความสำคัญมั่นหมายในสิ่งนั้นหรือมันเป็นเพราะสิ่งนั้นเราจะหลบเลี่ยงสิ่งนั้นได้ไหมสิ่งที่ไม่ชอบเราจะหลบเลี่ยงความแก่เฒ่าชราได้ไหม เราไม่ชอบเลยเราจะหลบเลี่ยงความเจ็บไข้ได้ป่วยได้ไหมเราไม่ชอบเลยโรคชนิดนั้นทำไมต้องมาเป็นอย่างนั้นเราไม่ชอบเลยความพลัดพรากเราหลบเลี่ยงได้ไหมเมื่อหลบเลี่ยงไม่ได้เพราะนั้นท่านจึงไม่ได้สอนให้หลบเลี่ยงท่านจึงสอนให้พิจารณาเลยว่างั้นเถอะเพื่อที่จะให้เหนือความชอบไม่ชอบเพราะเราเลี่ยงความชอบความไม่ชอบเหล่านั้นไม่ได้นั่นแหละนี่แหละเห็นไหมพระพุทธเจ้าสอนนี่คือเรื่องชีวิตเราทั้งชีวิตเลยตั้งแต่ต้นจนอวสานของชีวิตนี่คือท่านสอนหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรเลิศประเสริฐยิ่งกว่าคำสอนของพระเจ้าเพียงแต่ว่าเรายังไม่สามารถที่จะเอามาใช้ได้ ถ้าเราเอามาใช้ได้เท่าไหร่เราก็จะซึ้ง ในคุณคำสอนของท่านจนไม่มีสิ่งใดที่มี พระคุณเหนือกว่าสิ่งนี้อีกต่อไปนะที่ท่านสอนให้เราพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิสำหรับผู้บวชทุกรายหรือสำหรับบรรดาพวกเราที่เป็นพุทธมามกะเนี่ยผู้ที่ ปวารณาตนว่าเป็น ผู้ที่ถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเนี่ยเพราะเหตุนี้ เพราะไม่เห็นสิ่งใดที่จะมีความสำคัญยิ่งกว่าการฝึกจิตฝึกใจจนสามารถทำจิตทำใจของเราให้เหนือไปกว่าอารมณ์เหล่านั้นซึ่งมาสร้างความร้อนรนความวุ่นวายความฟุ้งซ่านรำคาญให้แก่ใจเราเมื่อเราเห็นว่าคำสอนนี้เป็นคำสอนที่พาให้เราสงบระงับได้เราจึงซึ้งเลยจึงไม่ถือใครเป็นผู้ที่สูงยิ่งกว่า นะก็คือถือพระพุทธเนี่ยพระพุทธคือพระพุทธเจ้าถ้าไม่มีพระองค์เป็นผู้มาตรัสรู้สิ่งนี้พระองค์แรก เราจะไม่มีความรู้ได้เลย ใครรู้เรื่องนี้ได้ ทุกคนจะพอ อะไรที่เกิดขึ้นในใจมีผลทันทีเราจะไม่เกิดสติสัมปชัญญะพอที่จะมาระลึกรู้ตัวว่าใช่หรือไม่ใช่ที่มันเกิดขึ้นมาในใจเราเนี่ยมันถูกหรือ มันควรหรือไม่ควรมันพอที่จะยึดถือหรือไม่ยึดถือไม่มีทางที่จะรู้ได้เลยจะต้องเชื่อไปตามอารมณ์เหล่านั้นตลอดเลยเพราะฉะนั้นเราจึงซึ้งในคุณของพระพุทธเจ้า และถ้าท่านไม่สอนตั้งแต่ธรรมจักร ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเป็นธรรมบทแรกที่ท่านสอนถ้าท่านไม่สอนก็จะไม่เกิดสาวกขึ้นมา ถ้าไม่มีสาวกก็จะไม่มีธรรมคำสอนที่จะทำให้เราพอที่จะ แตะต้องพอที่จะเข้าไป ได้ถ้าไม่มีสาวกที่ท่านสืบต่อที่ท่าน ท่องนะ จนกลายมาเป็นพระไตรปิฎกที่อยู่ในคัมภีร์ มีแต่คัมภีร์ใบลาน ผู้ปฏิบัติก็ไม่เห็นอีก ยัง หลวงปู่เสาหลวงตามหาบัวที่ปฏิบัติตรงตามคัมภีร์ใบลานเหล่านั้น คำสั่งคำสอนทุกอย่างท่านเอามาปฏิบัติเอามาในตัวในลูกศิษย์ลูกหาท่านในหมู่คณะของท่านในวัดในท่านในลักษณะของการสร้างวาของท่าน แบบอย่างขึ้นมาให้เราได้สามารถแตะ เป็นสักขีพยานไม่ได้เป็นโมฆะว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นเราจึง พระพุทธซึ่งในพระธรรมซึ่งในพระสงฆ์ด้วยเหตุนี้นี่แหละที่มาจะต้องเรียก ถือไตรสรณคมถ้าบวชไม่ได้แต่ก่อนถือไตรสรณคมนี่ก็คือบวชได้แล้ว ต่อมาท่านก็เลยให้สงฆ์เข้ามาเพื่อที่จะให้สอนอะไรที่นอกเหนือไปกว่านั้นอีกเพื่อให้เราเป็นผู้อยู่ง่ายกินง่ายใช้สอยง่ายไม่ตัวเนี่ยเลยมีอุปัชฌาย์อาจารย์เข้ามาสอนได้รู้แต่ไม่พ้นเลยว่าจะต้องพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิด้วยความหมายนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ท่องบนขึ้นมาพูดขึ้นมาแต่ต้องมีความซาบซึ้งในจิตในใจจริงๆเพราะว่าทำให้เราได้ที่เราจะ ไม่ทำ มันมาบดบี้ เราให้แหลกเหลวไป เรายังพอมีหลักที่จะสู้ได้เนี่ยมันทุกมาเหรอทุกมาเรายังพอมีทางที่จะเอาทุกมาพิจารณา ไม่ได้โดนมันเล่นงานฝ่ายเดียวเริ่มจากโดนเล่นงานต่อไปเริ่มเสมอกัน เป็นฝ่ายเล่นงานเพราะงั้นแต่กลับมานี่ สติปัญญาถึงขั้นเป็นอัตโนมัติคราวนี้เริ่มเล่นงานกลับไม่ถูก อะไร ไม่ถูกมันฟาดฟันซะอย่างเดียวนั่นแหละเนี่ยเพราะนั้นนี่คือคุณ เพราะนั้นถ้าพวกเราได้มีโอกาสได้มาประพฤติปฏิบัติก็จะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มากที่สุดที่จะเจริญสติเจริญปัญญาให้เกิดขึ้นในใจในที่ท่านสอนให้พุทโธพุทโธก็เพื่อให้มีสติอยู่กับพุทธานุสติอยู่กับพุทโธพุทโธหรือมีสติอยู่กับลมหายใจเนี่ยเรียกว่าอานาปานสติเนี่ยกรรมฐานมีหลาย <coughs> กรรมฐานมีหลายบทที่จะให้ถูกจริตนิสัยใจคอของเราในแต่ละการในแต่ละขณะอย่างเช่นเวลาฉันอาหารอย่างนี้ท่านสอนให้พิจารณาอาหารเลปฏิ เพราะว่าสิ่งที่มันเป็นกิเลสให้มันเกิดขึ้นเลยคือความพอใจในรสในชาติเนี่ยพอทานขึ้นมาแล้วมันมีความ ยินดีเกิดขึ้นตามมานั้นเพราะนั้นอาหารเรปฏิกูลสัญญาพิจารณาอาหารเป็นปฏิกูลอาหารจะน่ากินน่าลิ้มน่ารสขนาดไหนก็ช่างพอเข้ามาถูก สิ่งสกปรกในตัวของเรานะตั้งแต่น้ำลายสิ่งที่ลงมาจนกระทั่งถึงน้ำย่อยไม่มีอะไรน่าดูดีสักอย่างหนึ่งของที่น่ากินเนี่ยได้สัมผัสแค่ตรงลิ้นเท่านั้นพอกลืนลงไปของที่รสชาติอะไรขนาดไหนก็ช่างไม่รู้อีกเนี่ยกลายเป็นของปฏิกูลแล้วที่เตรียมจะขับถ่ายออกมาละเนี่ยท่านจึงให้พิจารณาแบบนี้เพื่อไม่ให้เกิดความยินดีขึ้นมาในใจ ถูกลิ้นได้แต่ไม่ให้ถูกในใจเพราะถ้าถูกในใจ ใจของเรามันจะเล่นงานเนี่ยเวลามาเดินจงกรมเป็นนักนึกถึงสิ่งที่ถูกลิ้นกันนี้โอ้ยเดินไปนี่น้ำลายหกก็มี <laughs> งั้นเถอะมันนึกถึงอาหารงั้นเห็นไหมล่ะเนี่ยเพราะฉะนั้นมันเล่นงานเราเนี่ยถ้าเราเป็นผู้รู้เท่าทันแล้วโอ้อาหารก็ไม่อยู่ต่อหน้าแต่ทำไมอ๋อใจเรามาเล่นงานเราเป็นมายาอาหารไม่มีอยู่จริงแต่ใจเราไปยึดมั่นถือมั่นขึ้นมามาหลอกมาล่ออะไรล่ะทั้งหมดทั้งสิ้นมีแต่ใจเราเล่นงานเราอยู่ตลอดเราเป็นผู้ถูกเล่นงานตลอดจากใจของเราเองที่ไม่รู้เท่าทันแต่ใจของเราถ้ารู้เท่าทันแล้วก็เป็นคุณมหาคุณขึ้นมาเนี่ยเพราะนั้นท่านจึงทุ่มเทใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อการที่จะมารู้จักใจรู้เท่าทันใจเพื่อฝึกใจให้รู้ทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจรู้เหตุแห่งทุกข์เพื่อที่จะระงับดับทุกข์ให้เกิดขึ้นในใจของเราได้แบบเป็นปัจจุบันเห็นไหมนี่เลิศไหมไม่มีอะไรเลิศเท่าธรรมะของพระเจ้าเพราะนั้นพวกเราโชคดีแล้วได้มีโอกาสได้เกิดมาเท่าทันในพุทธศาสนาได้ยินได้ฟังคำสอนที่มาจากครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นแบบอย่างที่พาเราปฏิบัติพอให้เราเป็นกำลังใจเราก็จงอย่าขี้เกียจขี้คร้านจงตั้งอกตั้งใจขยันหมั่นเพียรฝึกฝนตัวเองเอาให้จริงเหมือนกับที่เราทำงานทางโลกเอาให้จริงเหมือนกับที่เราร่ำเรียนทางโลกแต่จริงในทางเจริญสตินะเมื่อเป็นผู้มีสติแล้วคราวนี้ไปใช้ในการงานทางโลกก็ได้ใช้ในการปกครองก็ได้ใช้ในอะไรได้ดีทั้งนั้นเลยว่างั้นเถอะเพราะใจเราดีซะแล้วว่างั้นเถอะเอาละวันนี้ก็สมควรแก่เวลา
ละคน ยะถาปริวหาปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะลโสยะถามณิโชติลโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ติ ขายุโกภวะ ภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
อายุโดภารโด
โตทิโร วันนโรปริภาณโต สุขัสสะดาตเมธาวีสุขังโสอธิกัจจติ อายุกัตวาบลังวันนังสุขังจะปฏิภาณโต ดีขายุยาสวาโหติ ยัตถายัตุปปัสสติเต
ภวตุสัพ
สัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติ ภาวันตุเต